หวัดดีกับผมก็มาพบกับ แปลงเดิมกันแล้วแปลงที่เคยทำคลิปไปก่อน ก็แปลงนี้ประมาณสี่สิบไร่นะครับแปลงนี้ปั่นคอมแพคกันนะ ก็วันนี้มาพบกันอีกวันแล้วว่าเกี่ยวไปวันหนึ่งแล้ว และที่ตาพี่น้อง และที่ทุกเถี่ยช่องจัน แต่ตอนนี้ผมว่าไม่ทำเราสิบไร่ ทุกบาเลือดเลยปรากาตุ เนี่ยมันจะรักปะเนี่ย ก็ไม่จาก็ไปเกี่ยวกันเลยนะครับป่าไปเลยว่า นับไปไปปลอมๆมากี่ไรตอนนี้ มาจมกัน มาจมมาจม เลยเลยเลย ต่างยังมีแก้งนิดนะครับปั๊มแบบนี้ผม ทางออกจะแดงแดง ตกต่างก่อนนะ อ๋อนี่ไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โคตรเลย ได้นะครับ มาจุบอะไรต่อไปก็ เอ้ตีตียิบนะ โอ้ อะไรตียิบนะกาดไม่เลียวแต่ยิบนี่ อะไรอะไรจะไป ทางกันแข้งไอ้แม่ มาชมกันไปปลอมๆมากี่ลายตอนนี้ ว่าอะไรตียิบเตียพี่น้อง ถึงไหนจะไปแล้ว อ้าย ยิบบาเลือดเลยปั๊ม ปั๊มทุกมากเกิน แล้วก็ฟับดันเข้าไป ดันเข้าไป ไปไปชมไปไป ไปไปรุ่นใจว่าหมึกรองจริงแน่เลยเลย
ว้าย
ปั๊บ
รับไม่เลย
ปั๊บ ทุกร้อยทุกรอบนะครับปั๊มเพลงนี้ ทุกบาทเลยไปเลย นี่แต่ว่าราคาสิบบาทตอนนี้ผมว่าไม่ทำแต่ ปั่นเรือ ขายได้ อย่างเกี่ยวกันไม่วัดไม่วัน เออทุกที ทุกเลย อ่าเต็มตากูไม่เลยอ่ะ เลยไหม เลย นับเลขกี่ไร มานับกันไปปลอมๆเลยนะครับว่ากี่ไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกไม้เลยวะแบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าว่าเดี๋ยว นับตีเริ่มแล้ว เริ่มไปเลย เดี๋ยวทุกที เอา มานับไปพร้อมๆกัน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบลาย กับปาล์มตอนนี้ โอเคครับผม